ถึงวันนี้ก็ มีผึ้งมาสำรวจตอน ผมเป็นช่วงประมาณ11 โมงครับผม โอ้ จะทยอยมาเรื่อยๆครับผม ถือว่าเยอะครับถือว่าเยอะเหมือนกัน ครับผม กินตอมชนหัวปอกแป๊กๆเลย ไปกวดใบใหม่ด้วยครับ ผึ้งมาสำรวจเยอะๆแบบนี้ ก็ต้องใหญ่มาแน่ครับผม ชัดเจนครับผมชัดเจนเลย ตอนนั้นสมาชิกเนี่ยว่าผมไม่ เรื่องก็ถือว่า ประชากรก็เยอะเลยครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็สวัสดี FC กันด้วยนะครับผม ลังนี้ครับผม มีผึ้งมาสำรวจเหลวลาวครับผม นี่ครับผม เริ่มมากครับเริ่มมาก วันนี้มีหวัง นี่ครับผม มีหวังได้สมาชิกเพิ่มแล้วครับผม ว่าซื้อนี้ มีรังหนึ่งครับแต่ว่าสำรวจรังนี้แล้วก็ รังนูครับผม แต่เขา เลือกรังนูมากกว่าครับผม นี่ครับผม นูที่ ผมมาสำรวจนี่ นะว่าผมไม่ชอบครับผม เรียบร้อยครับผม ออกไปออกไปออกไป ออกไปดูจะปิดจะปิด ก็กำลังสำรวจรอบๆรังครับผม ไม่รู้ว่าแยกหรือว่า จริงรัง หาแต่โยมไหมครับผม หาว่าซื้อนี่ ข่าวโยรังนี่ครับ คือผมมา ครั้งแรกก็มาสำรวจรังนี้ครับผม ถึงก็ ชอบใจรังนี้มากกว่าครับผม ใช้น้ำมันเรียบร้อยแล้วครับ คือกันมาขึ้นครับผม ตกลงว่า รังนี้ก็จบว่าครับผม ส่วนรัง มาเลยครับผมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว รังไม่ใหญ่ครับผม น่าจะแยกมากครับผม นี่ครับผม ตอนนี้ก็ เที่ยง ประมาณเที่ยงครึ่งครับผม มาเลยครับมาเลย น่าจะเป็น ผึ้งเขาแยกครับผม ประชากร ไม่มากครับผม ผ่านครับผม หนึ่งลังละครับวันนี้ ก็ถือว่า ใช้ได้ครับผม รังนูของคาวาซุยครับผม คือมาสำรวจรังนี้ด้วยสำรวจรังงูด้วยต้องว่าเขา ไปเขารังงูครับ ถึงวันนี้ก็ มีผึ้งมาสำรวจตอน ก็เป็นช่วงประมาณ11 โมงครับผม โอ้ แต่ทยอยมาเรื่อยๆครับผม ถือว่าเยอะครับถือว่าเยอะเหมือนกัน นี่ครับผม บินตอมจนหัวแป๊กๆเลย น่าเห็นตัวเอง อ๋อหนูไปกอดใบใหม่ด้วยครับผม ว่าเรื่องกับผมก็คือว่า ผึ้งมาสำรวจเยอะๆแบบนี้ ก็ต้องใหญ่มาแน่ครับผม ชัดเจนครับผมชัดเจนเลย ตอนรับสมาชิกหนึ่งลังกับผมวันนี้ เรื่องก็ถือว่า ประชากรก็เยอะอยู่ครับผม นี่ครับ รอเวลาบินข่าวรังครับผม เดี๋ยวอย่างไรวะผม ไปอยู่ด้านในครับผม จะเพาะผ่านกันด้วยครับผม ยังไม่จับกลุ่มครับ ไม่ค่อยมีเสียงครับผม ปิดไว้ครับผม ไม่รบกวนเขาดีกว่า <laughs> หมดแล้วครับผม ความวุ่นวาย ความวุ่นวายเมื่อกี้ก็นี่แหละครับผมเรียบร้อยเรียบร้อย ตัวผึ้งอันนี้ <coughs> ไม่ค่อยเยอะแต่ว่าก็คอย สร้างร่วงแล้วก็ผลิต ผึ้งงานรุ่นใหม่ออกมาครับผม ถ้าเป็นผึ้งขยันนี่ ไม่นานครับผมจะประชากรจะเพิ่มรวดเร็วครับผม ไปครับผม เจ้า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  <laughs> ไปครับผมหนึ่งรัง ไปครับผม